สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาทำชุดกิจกรรมเสริมทักษะหน่วยที่ ยี่สิบสี่ นั่นเอง หน่วยที่ ยี่สิบสี่ ชื่อว่า สิ่งของเครื่องใช้นะคะ หน่วยที่ ยี่สิบสี่ ก็สิ่งของเครื่องใช้นั่นเองนะคะ คุณครูจะมีให้เด็กๆทำทั้งหมด สาม หน้าหรือ สาม แผ่นนั่นเอง จะมีหน้าที่ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด และ หนึ่งร้อยแปด นั่นเอง เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ จะเริ่มทำหน้าที่ หนึ่งร้อยหก กันก่อนนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยหก ในชุดเสริมทักษะ เขาบอกว่า ให้เด็กๆช่วยตัดรูปเครื่องดนตรีมาติดลงในผังต้นไม้ให้ตรงกับประเภทของเครื่องดนตรี อ่า เครื่องดนตรีประเภทของเครื่องดนตรีจะมีทั้งหมด สี่อย่างเลย จะมีทั้งหมด สี่ เครื่องเลย สี่ ประเภทเลยนะคะ ประเภทของเครื่องดนตรีประเภทที่หนึ่งก็คือเครื่องดีดนะคะ ประเภทที่สองก็คือเครื่องสี ประเภทที่สามก็คือเครื่องตี ประเภทที่สี่ก็คือเครื่องเป่านั่นเองนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ประเภท ก่อนที่เด็กๆจะไปลงมือทำ ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพที่อยู่ด้านล่าง จะมีรูปภาพทั้งหมด แปด รูปนะคะ ให้เด็กๆสังเกตว่า รูปภาพทั้ง แปด รูปนี้ตรงกับประเภท ตรงกับเครื่องดนตรีประเภทใดนะคะ คุณครูยกตัวอย่างอย่างเช่น กลองสีชมพู กลองสีชมพูนะคะ เอ๊ะ กลองเนี่ยจะต้องอยู่ในประเภทของเครื่องดนตรีอะไรเอ่ย อ่า จะมีประเภทดีด เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่านะคะ กลองจะอยู่ในประเภทเครื่องตีนั่นเอง ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ตัดกระดาษตัด รูปภาพทั้งแปดรูปนี้เลยนะคะ เด็กๆอย่าตัดเองนะคะ กรรไกรอันตรายมากเลย กรรไกรมันมีคมเหมือนมีดเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ ค่ะ ต่อไป เราจะไปทำชุดที่
สะ ในหน้าที่
หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เขาให้เด็กๆนับจำนวนภาพอุปกรณ์กีฬาที่อยู่ในสภาพดี และเขียนเลขลงในช่องสี่เหลี่ยม อ่าเด็กๆเห็นไหมเอ่ย จะมีรูปกีฬา รูปอุปกรณ์กีฬา มีลูกบอล ใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่งคุณครูยกตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่งจะมีลูกบอลทั้งหมดห้าลูก แต่ว่าที่สภาพดีที่สุดก็คือ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามลูกใช่ไหมคะ สามลูกนี้เด็กๆจะต้อง เอาตัวเลขมาเขียนในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูนะคะ อุปกรณ์กีฬาที่ใช้ไม่ได้เลยที่ชำรุดก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองลูกนั่นเองนะคะ เราไม่ต้องเขียนให้ครบห้าลูกนะคะ เพราะว่าโจทย์มันมีบอกว่าให้เด็กๆเขียนจำนวนอุปกรณ์กีฬาที่อยู่ในสภาพดี ที่อยู่ในสภาพดีก็คือสามลูกนั่นเอง เด็กๆเขียนเลขสามเลยนะคะ ง่ายมากเลยในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดต่อไป
จะชุดกิจกรรม
เป็นหน้าที่หนึ่งร้อยแปดหน้าสุดท้ายหน้าที่หนึ่งร้อยแปดนะคะ
หน้าสุด
เขาให้ทำอะไรเอ่ย ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆก่อนที่เด็กๆจะไปลงมือลากเส้นตามรอยปะ ให้เด็กๆมารู้จักตัวสระ อันนี้เขาจะเรียกว่าตัวสระอะนั่นเอง สระอะ ก่อนที่เด็กๆจะไประบายสี เด็กๆคุณครูมี คำให้เด็กๆอ่านทั้งหมดสามคำนั่นเองนะคะ ทั้งหมดสามคำ เด็กๆฟังนะคะ จะมีทั้งหมดสามคำ คำที่หนึ่งก็คือ ก รอ อะ กะ นะคะ ทอ อะ ทะ อ่านว่า กระทะนั่นเองนะคะ คำที่หนึ่ง ต่อไปคำที่สอง ก รอ อะ กะ บอ อะ บะ กระบะ อ่า อันนี้คำที่สองก็คือ กระบะนั่นเอง ต่อไปคำสุดท้าย คำสุดท้ายคำว่า มอ อะ มะ รอ อะ ระ มะ ระ นั่นเองนะคะ จะมีทั้งหมดสามคำเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆหัดอ่านแล้ว เด็กๆรู้จักตัวสระแล้ว ให้เด็กๆนำดินสอของตัวเองมาลากเส้นตามรอยปะเลยนะคะ พอเด็กๆลากเส้นตามรอยปะเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืม เอาสีมาระบายนะคะ เอาสีมาระบายให้สวยงาม กระทะกระบะมะละนะคะ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย การบ้านวันนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสามแผ่นสามหน้าเลยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆตั้งใจทำการบ้านด้วยนะคะ และเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ หลังจากนี้คุณครูเฟิร์นไปก่อนนะคะ แล้วเจอกับคุณครูใหม่ในคลิปต่อไปเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ